เมื่อยูทูบเบอร์ดังเกาหลีซองแจ ตระเวนกินอาหารท้องถิ่นที่ประเทศไทย โดยเลือกกินอาหารตามร้านที่คนไทยชอบและแนะนำ บอกเลยว่าแต่ละอย่างรสชาติสุดมาก และราคาว้าวมากสำหรับซองแจ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้บก.เล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ซองแจ ยูทูบเบอร์ดังเกาหลี มียอดติดตามกว่า 1 ล้านคน เดินทางมาเมืองไทยเป็นครั้งที่ 2 แต่ครั้งนี้เขาจะตระเวนหาของกินที่คนท้องถิ่นนิยมกิน ไม่ใช่ร้านที่มีแต่ชาวต่างชาติ เปิดเรื่องมาเขาก็บอกว่าฉันรักประเทศไทยมาก เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของฉันเลย มาที่นี่ทีไรแล้วนอนหลับสนิท เพราะรู้สึกปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ ก่อนอื่นเลยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอาหารอร่อยเยอะมาก ทั้งผัดไทย ส้มตำ เทียบกับกิมจิที่เกาหลี นอกจากนี้ยังมีปูผัดผงกะหรี่ที่ทำจากเนื้อปูเน้นๆ พูดแล้วน้ำลายไหลค่ะ นอกจากนี้เขายังคิดถึงน้ำแตงโมปั่น ความหวานของผลไม้ที่แตกต่างจากเกาหลี แต่ปัญหาก็คือถ้าไปร้านดังๆ ทำการตลาดมากๆ คนเกาหลีจะเยอะกว่าคนไทย สำหรับเทปที่เดินทางมาถึงไทยทั้งที จะไม่ให้เสียค่าตั๋วเครื่องบินไปฟรีๆ โดยเขาจะเลือกร้านอาหารตามที่คนไทยจริงๆแนะนำ เพื่อตามหาร้านอร่อยที่แท้จริงของประเทศไทย ประเดิมคนแรกที่เขาเลือกถาม คนในท้องถิ่นประเทศไทย ซองแจเลือกถามคนขับรถตุ๊กๆ ว่ามีร้านอาหารที่แนะนำบ้างหรือไม่ คนขับรถตุ๊กๆ แนะนำร้านอาหารชื่อดังที่คนเกาหลีชอบไปกิน คือร้านก๋วยจั๊บยวน เมื่อเขาถามคนขับตุ๊กๆว่าเคยไปกินหรือไม่ คนไทยที่เป็นคนขับตุ๊กๆบอกว่าไม่เคย แต่นักท่องเที่ยวชอบไปกิน ยูทูบเบอร์ดังจึงปฏิเสธที่จะไป โดยถามว่าร้านที่คนขับไปบ่อยๆ ที่ไปมากกว่า 2 ครั้ง คือร้านไหน คนขับตุ๊กๆบอกว่าชอบไปกินข้าวต้มคุณเล็ก ข้าวต้ม 3 บาท แถวทองหล่อ ทำให้ยูทูบเบอร์ดังตกใจกับราคา 3 บาท พร้อมคำนวณราคาเท่าไหร่ ถ้าคิดเป็นเงินเกาหลี ปรากฏว่าเท่ากับ 100 วอน เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก เขาจึงเลือกที่จะไปร้านข้าวต้มคุณเล็ก และจะเลือกเมนูข้าวต้มกินกับยำปลาสลิดที่พี่คนขับตุ๊กๆแนะนำด้วย เมื่อเดินทางไปถึงร้านครัวคุณเล็ก พุงจาบอกว่าเป็นร้านที่คนท้องถิ่นมานั่งกินกันจริงๆ เพราะไม่มีเมนูภาษาอังกฤษหรือภาษาเกาหลีเลย เขียนภาษาไทยแบบไทยแท้ โดยร้านครัวคุณเล็กมีกับข้าวหลากหลายให้เลือกทานกับข้าวต้ม โดยสั่งยำปลาสลิดและขอคำแนะนำจากทางร้านในเมนูเด่นประจำวันนี้ ทางร้านแนะนำเมนูหมูหวาน และถามลูกค้าอีกคนในร้าน เขาแนะนำยำปลากระป๋อง ซองแจไม่คิดว่าจะมีร้านกับข้าวที่ถูกแบบนี้ในกรุงเทพ ข้าวต้ม1ถ้วยบวกกับข้าว3อย่าง เป็นเงินเพียง 2,200 วอน ซองแจได้ชิมข้าวต้มเปล่าๆ บอกว่ารสชาติเหมือนน้ำข้าวต้มที่เกาหลี และชิมยำปลาสลิดที่คนขับตุ๊กๆเป็นคนแนะนำ เมื่อชิมแล้วบอกว่า มาชิตะ อร่อยมาก เขาบอกว่าจริงๆแล้วราคา 20 บาท เขากังวลกับรสชาติ อาจมีกลิ่นคาวติดมาด้วย แต่เขากินแล้วบอกว่าไม่มีเลย ขณะเดียวกันยังรสชาติดีมากๆอีกด้วย ปลาก็ไม่แห้งมาก รู้สึกถึงเนื้อปลาแท้ๆ หวาน กรอบ สด และก็มีรสชาติเผ็ดเล็กน้อย จากนั้นเขาได้ชิมหมูหวาน คำตอบคืออร่อยมาก รสชาติเหมือนซี่โครงหมูที่เกาหลี แต่หาเจอได้ในไทยและในราคา 20 บาท รสชาติเหมือนซี่โครงหมูที่มีรสพุทราคลุกคลิก ไม่มีกลิ่นสาบ กลิ่นซี่โครงหมูคือดีมาก
정확하게 무슨 말인지 알아. 갈비. 우리나라 돼지갈비.
และชิมอีกหนึ่งเมนูคือยำปลากระป๋อง เห็นหน้าตาแล้วเหมือนปลากระป๋องที่เกาหลี แต่เมื่อได้ชิมรสชาติแล้วถึงกับงงในรสชาติ เธอบอกว่าเหมือนปลากระป๋องที่ผัดจนแห้ง จากนั้นซองแจเดินทางตามหาร้านอาหารท้องถิ่นที่อร่อยในประเทศไทย โดยพบกับนิสิตจุฬา ซึ่งนักศึกษาได้แนะนำซีฟู้ดบุฟเฟ่ร้านคุณนายทะเลดอง ซึ่งซองแจเลือกเดินไปกินร้านอาหารดังกล่าว และเลือกบุฟเฟ่ราคา 699 บาท ซองแจบอกว่าร้านซีฟู้ดแบบนี้ในโซลมีเยอะมาก ถ้าอาหารแบบที่ซองแจสั่งและมี lobster อยู่ด้วย ราคาจะประมาณ 170,000 วอน แต่ว่าที่นี่ถูกกว่าเกือบ 3 เท่า
이거 뷔페니까 이렇게 먹을 수 있는 거 알지? 음!
เมนูแรกที่เลือกชิมคืออูนิ
이렇게 신선해?
เขาบอกว่า ว้าว ทำไมถึงสดแบบนี้ อร่อยมาก และเริ่มสั่งอูนิเพิ่มอีก 5 อัน เพราะอูนิในเกาหลีแพงหูฉี่ ถาดหนึ่ง 100,000 วอน เขาถึงกับอุทานว่า บ้าไปแล้ว เพราะประเทศไทยทำให้เขากินอูนิแบบนี้ได้ และอุทานต่อว่า ฉันจ่ายเงินไปเท่านี้ แล้วได้กินแบบนี้ ไม่ต้องแคร์ใคร มันดีมาก แค่มาที่ประเทศไทย และได้กินร้านนี้ และพรุ่งนี้ก็ตายได้เลย รวมถึงได้กินข้าวต้ม 3 บาทด้วย นอกจากนี้ ซองแจยังเลือกไปที่ร้านอาหารแฮปปี้และร้านเจ๊วันที่คนท้องถิ่นแนะนำด้วย แต่อย่างไรเขาก็ยังเลือกให้ร้านคุณนายทะเลดองเป็นที่หนึ่งในเทปนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างกับคลิปที่นำมาฝากกันสำหรับคนเกาหลีที่เข้ามาชมคลิป มีคอมเมนต์เสียงแตก โดยแอดได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาฝากด้วยค่ะ เริ่มต้นด้วยความเห็นแรก ไปกรุงเทพประเทศไทยสนุกมาก มีอาหารให้เลือกกินและรสชาติอาหารคาดเดาไม่ได้เลย ราคาถูกแต่ปริมาณจะน้อย เนื่องจากเรามาเที่ยวจึงเหมาะที่จะลองหลายเมนู ความเห็นถัดไปบอกว่าจะไปกรุงเทพสิ้นเดือนนี้จะได้เห็นของดีๆด้วยตา ความเห็นต่อไประบุว่า ว้าว ฉันไม่เคยไปประเทศไทยมาก่อน แต่ฉันคิดจะไปจริงๆ และฉันจะดาวน์โหลดวิดีโอนี้ถ้าไปถึง ความเห็นถัดไปบอกว่า หลังจากได้ยินที่คุณพูด ฉันขึ้นเครื่องบินไปเมืองไทย และลองร้านอาหารที่คุณแนะนำ อร่อยทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณมาก อีกคอมเมนต์ระบุว่า ว้าว วันที่ 15 นี้ฉันจะไปกรุงเทพ และจะไปกินบุฟเฟ่ซีฟู้ด ตอนเย็นจะไปตลาดโต้รุ่ง ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ อีกคอมเมนต์ระบุว่า ฉันไปกรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้ว ทุกอย่างอร่อยมาก มีรสเปรี้ยว เผ็ดมาก และมีรสชาติที่เข้มข้น แต่ยังไม่เคยกินเนื้อสัตว์ที่ไทย เมื่อฉันไปอีกครั้ง ฉันจะลองบุฟเฟ่อาหารทะเลแน่นอน ทั้งนี้ยังมีคอมเมนต์ที่เห็นต่างว่า เรียนคุณซองแจ ผมอยู่กรุงเทพมาเกือบ 2 เดือนแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นอาหารทะเลที่ไม่สดนัก พนักงานเสิร์ฟอาหารนำออกมาพร้อมกับปลาดิบ โดยไม่ต้องกลัวเลย เพราะมีคนแนะนำ แต่รสชาติเน่าเสีย ฉันเดาว่าพวกเขานำของสดใหม่มาให้คุณเมื่อไปที่นั่น และเห็นควรว่าเป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรกลับไปอีกเลย ความเห็นสุดท้ายระบุว่า บังเอิญไปเที่ยวกรุงเทพเลยแวะทานในราคา 899 บาท แต่ทำให้ฉันไม่พอใจเป็นอย่างมาก อาหารทะเลดูไม่สดมากนัก และสุขอนามัยทั้งร้านก็แย่มาก ซึ่งปกติชอบกินอาหารทะเล แต่กลับกินที่นั่นแล้วหงุดหงิด หลังจากนั้นฉันก็ท้องเสียอาเจียนทั้งวัน แน่นอนว่ารีวิวแต่ละร้านก็แตกต่างกันไปตามรสนิยมของแต่ละคน จบกันไปแล้วสำหรับคลิปยูทูบเบอร์ดังเกาหลีซองแจ ตระเวนกินอาหารท้องถิ่นที่ประเทศไทย สามารถตามดูต้นฉบับได้ตามลิงก์ที่แขวนไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนจากกันไปขอคนละ1ไลค์1แชร์ และการกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำคลิปดีๆจากต่างแดนมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ